วิธีทำกาแฟเอสเพรสโซ่ร้อนไว้ทานคู่กับปาท่องโก๋ในยามเช้าด้วย Moka pot ใช้เมล็ดกาแฟสดคั่วเข้มประมาณ สิบห้า กรัมครับนำมาบดกับเครื่องบดกาแฟมือหมุน ใช้หม้อ Moka pot ขนาด สาม คัพ ใช้น้ำเปล่าอุณหภูมิปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ใส่เมล็ดกาแฟที่เราบดไปเมื่อสักครู่นะครับ เคาะกาแฟให้เข้าที่นะครับ ปัดเศษกาแฟออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเศษกาแฟที่ติดอยู่ตรงนี้ อาจจะทำให้หม้อปีนเกลียวได้นะครับ เสร็จแล้วกดกาแฟลงให้เรียบครับ ใช้กระดาษกรองกาแฟวางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดหม้อให้สนิท แนะนำให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำร้อนเวลาเราปิดหม้อมันจะร้อนมือ แล้วก็นำมาต้มกับเตาไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยครับ ระหว่างที่รอเราก็มาเตรียมส่วนผสมได้เลยครับ ใส่นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่นมข้นจืด สี่สิบ มิลลิลิตร ใส่นมจืด สามสิบ มิลลิลิตร กาแฟของเราก็ไหลขึ้นมาแล้วนะครับ จะได้กาแฟเข้มข้นแบบนี้เลยครับ พอกาแฟขึ้นมาแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยนะครับ ก็พยายามยกหม้อขึ้น กาแฟจะได้ไม่พุ่งกระเด็น ก็นำมาเทใส่แก้วได้เลยนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะครับ ผมเทไปแล้ว แค่นี้ก็ได้กาแฟเอสเพรสโซ่ร้อนไว้ทานคู่กับปาท่องโก๋ในยามเช้าแบบนี้แล้วครับ